HarleyDavidson Sportster S เป็นรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตที่ได้รับการออกแบบขึ้นมาใหม่ทั้งหมด ให้การขับขี่ที่ดุดันขึ้น และได้รับการปรับแต่งให้มีแรงบิดมหาศาลที่ความเร็วรอบต่ำ ทำให้เครื่องยนต์นั้นตอบสนองต่อการเร่งได้ดี ตั้งแต่การออกตัว ไปจนถึงย่านความเร็วระดับกลาง ใช้เครื่องยนต์ Revolution Max หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ที ขนาด หนึ่งสองห้าศูนย์ ซีซี พื้นฐานเดียวกับ Pan America เครื่องยนต์แบบ V-Twin ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำ ปรับตำแหน่งเครื่องยนต์ให้อยู่ตำแหน่งกลางโครงรถเพื่อลดน้ำหนักโดยรวมของรถให้เหลือน้อยที่สุด โดยใช้วัสดุน้ำหนักที่เบา เพื่อช่วยให้เกิดอัตราส่วนน้ำหนักต่อแรงม้าที่สูง ถังน้ำมันขนาด สิบเอ็ดจุดแปด ลิตร ท่อไอเสียเป็นแบบสองรวมเป็นหนึ่ง ที่ยังคงให้เสียงในแบบฉบับ Harley-Davidson ตำแหน่งท่านั่งเป็นแบบยื่นไปด้านหน้า สไตล์รถครูเซอร์ โดยตัวเบาะนั่งมีความสูงที่ เจ็ดร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ทำให้ควบคุมรถได้ง่าย โครงรถออกแบบให้มีความแข็งแรงขึ้น และลดน้ำหนักโดยรวมของมอเตอร์ไซค์ลง ส่วนสวิงอาร์มผลิตขึ้นจากท่อเหล็กกล้า มาพร้อมดีไซน์แข็งแรง เป็นรูปตัว X ที่มาช่วยเสริมความแกร่งให้กับโครงรถ หน้าจอเรือนไมล์ออกแบบมาได้หรูหราแบบ ที เอฟ ที ขนาด สี่จุดศูนย์ นิ้ว อ่านง่าย ชัดเจน และแสดงข้อมูลการทำงานได้ครบถ้วน และรองรับการใช้งาน Infotainment จากโทรศัพท์มือถือและชุดอุปกรณ์ในหมวกนิรภัย ผ่านระบบบลูทูธของผู้ขับขี่ ซึ่งรองรับการเล่นเพลง และการรับสายโทรเข้าโทรออก
มันเป็นรถแบบ gen ใหม่เลยแหละสำหรับคน gen ใหม่แหละ คันไม่ใหญ่แรง กระชับ คือ แม่ง ซิ่งอ่ะ ฮาร์เลย์ซิ่งอ่ะ แล้วมันก็แบบดู modern ด้วยอ่ะที่ว่าโอเคเลยนะ แล้วเวลาเปลี่ยนท่อเนี่ย เสียงมันก็ยังฮาร์เลย์อยู่นะ ถึงมันจะไม่เดินเจอกระดึบแต่มันก็บึ้มบึ้มบึ้มอ่ะ เพราะ ผมว่า Sportster S เนี่ย ผมจริงๆ เครื่องตัวนี้เขาเรียกว่าเครื่อง Evolution Max นะพี่ เครื่องตัวนี้มันมันมันพัฒนาต่อยอดมาจากเครื่อง V-Rod อีกทีหนึ่ง เครื่อง V-Rod ก็คือเป็นเครื่อง Harley ซึ่งพัฒนาร่วมกับ Porsche นะพี่ คือ มันจะไม่เน้นที่กระดึบแล้ว จะเน้น horsepower ให้มากที่สุด โดย ซี ซี ไม่ต้องเยอะนะพี่ แล้วก็การบำรุงรักษานั้นต่ำกว่า ต่ำกว่าเครื่องพวกเครื่องเก่าพวก Evo อะไรอย่างเงี้ย หรือ Twin Cam ยิ่งพอมาเป็นเครื่อง Evolution Max ที่อยู่ในเอ่อ Sportster S หรือ Pan America เนี่ย มันยิ่งดีขึ้นไปใหญ่หนึ่งเนี่ย น้ำหนักของเครื่องยนต์เนี่ยน้อยลง เพราะว่าพวกฝาวาล์วต่างๆอ่ะ เป็นอลลอยอลูมิเนียมอลลอยแมกนีเซียมอลลอยแมกนีเซียมอลลอยแล้วก็ พวกคนที่ขับ V-Rod เนี่ยก็อยากได้มานานแล้วหกเกียร์นี่มีมาให้เลยหกเกียร์ หกเกียร์ไม่พอ slipper clutch นะฮะ slipper clutch และที่สำคัญการรีดแรงม้าจากเครื่องยนต์ เอ็น เอ เนี่ย มันก็เลยมี cam กระดิก twin plug มาให้ ครับผม
Sport S ยังให้โหมดการขับขี่มา สาม รูปแบบกับโหมด Sport, Road และ Rain ให้เลือกใช้ได้ตามใจชอบ นอกจากนี้ยังสามารถตั้งโหมดการขับขี่ได้ถึง สอง รูปแบบ เพื่อตอบโจทย์การขับขี่ของคุณ หรือเพื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์ในเส้นทางต่างๆ และยังมีฟีเจอร์เด่นอย่าง Cornering Rider Safety Enhancements ของ Harley-Davidson ซึ่งอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้แก่ผู้ขับขี่ แม้ในสถานการณ์คับขัน หรือในสภาพถนนที่อันตราย เป็นการปรับสมรรถนะของรถมอเตอร์ไซค์ให้ล้อสามารถเกาะถนนได้ดี ในขณะเร่งเครื่อง เบาเครื่อง ไปจนถึงหยุดรถ ไม่ว่าจะเป็นบนทางตรงหรือทางโค้ง ในด้านระบบการสะเทือน ใช้โช้คหน้าและหลังคุณภาพสูง ปรับแต่งได้โดยด้านหน้าใช้โช้คหัวกลับขนาด สี่สิบสาม มิลลิเมตร SHOWA ส่วนระบบการสะเทือนหลังใช้โช้คไฮดรอลิก SHOWA Piggyback ที่สามารถปรับตั้งได้ด้วยการหมุนลูกบิดที่อยู่ด้านซ้ายของรถเพิ่มความสะดวกขึ้น วงล้อเป็นอลูมิเนียมที่มีน้ำหนักเบาแบบ ห้า ก้าน รัดยางดันลอปหรือ Harley-Davidson Series จี ที ห้าศูนย์สาม ระบบเบรกด้านหน้าเป็นดิสเบรกเดี่ยวขนาด สามร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร พร้อมปั๊มเบรก Brembo สี่ pot เพื่อการหยุดรถอย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนด้านหลังใช้ดิสเบรกเดี่ยวขนาด สองร้อยหกสิบ มิลลิเมตร พร้อมปั๊มเบรกจาก Brembo สอง pot ไฟหน้า แอล อี ดี ที่ออกแบบมาให้ส่องแสงด้วยความสว่างเท่าๆกันในทุกบริเวณ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดจุดแสงจ้า
แล้วท่านั่งมันนี้แบบ ผมดูแล้วมันท่านั่งมันเท่มากนะ เออมันเป็นตัว C นั่งแล้ว คนมองพี่เห็นนะจะเป็นตัว C ท่านั่งเนี้ยมันจะเป็นท่านั่งที่แบบท่านั่งกวนตีนนะพี่ท่านั่งนี้มันจะคล้ายๆกับ ซิโร่ คล้ายๆรถ custom อ่ะพี่ผมว่าโอเค อาจจะเมื่อยหน่อยนะ แต่ว่าเวลาคนมองคุณเนี่ย มันมันใช่เลยอ่ะ มันกวนตีนอ่ะพี่ใช่ประมาณนั้นพี่
ในด้านราคา Sportster S นั้นอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าพัน บาท